อ่าส่งงานนะครับ ปืนศูนย์นะครับ ไม้มะริด วานคิงชันนะครับ ลำนี้ของน้องดนุพลนะครับ จากโคราชนะครับ ลูกค้าจับขวานะครับ ปีกห้าสิบ ยางสิบสามมิลสามเส้นนะครับ แถบสายรูปทรงตามนี้ครับ หรือท่านใดสนใจงานแบบนี้ก็ โทรมาสอบถามได้ครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด แปด เก้า เก้า สาม ศูนย์ สี่ สาม เก้า ครับเต้ยครับ หรือสะดวกทางไลน์ก็ค้นหาจากเบอร์โทรได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามา ลอง test ดูนะครับ ดอกห้ามิลครับ วันนี้ ใส่ดอกไว้สองขนาดนะครับสี่มิลห้ามิล อันนี้เป็นกระบอก auto lock นะครับ ใส่ตรงรูแล้วก็ดึงเดินหน้านะครับ มันจะมีล็อกของมันนะครับดังแก๊ก อันใส่ดอกนะครับร้อยจากศูนย์หน้าเข้าไปครับ ให้สายอยู่ในร่องเท่านั้นนะครับ สายอยู่ขึ้นมาอยู่ด้านบนไม่ได้เลยครับ มี ผลต่อการยิงแน่นอน ลูกดอกน่าจะคด ลูกดอกคด ลูกดอกต้องดูให้ดีนะครับ คดไม่ได้เลย ลูกดอกต้องให้ตรงนะครับ มันเช็คบ่อยๆ โอเคครับ ใส่ดอกก็ ยกด้านหน้า ดอกให้ลอยนิดนึงนะครับ แล้วก็ ดันเข้าไปมันจะมีล็อกของมันนะครับแล้วแก๊ก เก็บสายก็เหน็บสองรอบนะครับ รอบสองให้ตึงนะครับ
นู่นใครมาอยู่นะ ใช่คนปะในดงสวะ
การขึ้นยางมีผลนะครับ สองข้างต้องขึ้นให้เท่ากันนะครับ และยางก็ต้องตัดให้เท่ากันนะครับสองฝั่ง เดี๋ยวถ้าไม่เท่ากันการยิงมีผลแน่นอนครับ ออกซ้ายออกขวา อันนี้เป็น safe เลื่อนนะครับ ซ้ายขวา อ่า ไม่กระดิกเลยครับ กด safe มันเลื่อนมาทางซ้ายครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองดูสักประมาณ สิบเมตรนะครับ ได้นะครับเสียง โอเคครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้ผมจะส่งให้นะครับ วันนี้วันอังคาร ครับผมเดี๋ยวจะส่งให้นะครับ น้อง สนุพลนะครับ จากโคราช โอเคครับ ขอบคุณครับ